สวัสดีครับบีมเพชรยนต์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คนรักรถ Used Car Team นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ นะฮะรถยนต์เพชรยนต์คัดรถสวยนะครับ คุณภาพเกรด A นะครับ วันนี้ผมมี กระบะอยู่หนึ่งคันนะครับ เป็นปีเก่าหน่อยหนึ่งนะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ สองจุด ห้า จี นะครับ เกียร์ธรรมดา เป็นตัวท็อปนะฮะสองของเกียร์ธรรมดานะครับผม เป็นตัว cab นะ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ นะครับผม ตอนนี้เป็นตัว cab นะครับ ข้างในเบาะผ้านะครับ ล้อขนาด สิบห้า นิ้ว นะฮะ เป็นทรงเดิมๆเลยนะครับผม ทรงเดิมๆของตัว Vigo เลยนะครับ สีบรอนซ์ Vigo เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว G นะฮะ liner เดิมนะครับผม โอเค นะครับ ข้างหลังมีกันชนมาให้ นะครับพาดูรอบคันกันก่อน สวยใสนะครับ เดิมๆกันเลยนะครับคันนี้ นะครับเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่นะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กระจังหน้าเดิมๆนะครับ เป็นของ Vigo นะครับ ตัวนี้ นะครับ ได้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ มีเทอร์โบมาให้นะครับ เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะฮะ แอร์แบ็กนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ เกียร์ธรรมดา นะครับ วิทยุเปลี่ยนมานะครับผม มีแอร์ นะครับ ปรับมือธรรมดานะครับ นอกนั้นภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับ เรียบร้อยดี นะครับผม เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับว่าเท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะครับผม นะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับมือไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ขึ้นลงไฟฟ้านะครับผม ล็อกกระจก แล้วก็ central lock นะครับ คันนี้ยังไม่เป็น smart cab นะครับ นะฮะยังไม่เป็น smart cab cab ยังเปิดไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวดู ข้างหลังกันนะครับ ในส่วนของ ตอนข้างหลังเอาไว้วางของได้ไว้นั่งได้นะครับ นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับ เป็นทรงเดิมๆในสมัยนั้นเลยนะครับ ภายในเป็นสีเบจนะครับ ดูสะอาดดูกว้างขวางดี นะครับ อันนี้เป็นยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร สอง ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า นะครับ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด หรือจะเข้ามาดู รถได้ที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะครับ กรุงเทพนะฮะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ในช่องคนรักรถ Used Car Team ไว้ด้วยนะครับ เพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ข้างหน้าจะ มีรถคันไหนมารีวิวให้ได้รับชมกัน นะครับ ขอบคุณครับ